สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนล ค่ะ ผู้ป่วยโรค sle ค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ที่เข้ามานะคะ ที่ผ่านเข้ามาหรือว่าผู้ติดตามทุกท่าน ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ต้องขอสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาคุยเล่นๆกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมาคุยเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเอง ก็คุยเรื่องตัวเองอ่ะมันดีอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องไปคุยเรื่องคนอื่นเขา เราอ่ะรู้เรื่องของตัวเราอ่ะที่สุด แต่เรื่องของคนอื่นน่ะ ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเนาะ <laughs> แต่ก็ยุ่งได้หน่อยๆ <laughs> วันนี้ออกมาทำธุระค่ะ เดี๋ยวก็จะไปหาน้ำกินสักหน่อยหนึ่ง ก็ไปนั่งคุยที่ร้านน้ำดีกว่าเนาะช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็ฟัง YouTube ก็ไม่มีอะไรร้อนแรงนะคะ ก็เริ่มจะเงียบๆแล้ว เพราะว่าเรื่องราวมันก็จบจบแล้วเนาะ ใครจะขุดคุยหาก็ดูจะขุดคุย ขุดคุยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้ ให้ต้องทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีบางเรื่องมันก็ไม่น่าฟังน่าอะไรเท่าไหร่ ดิฉันเป็น เอฟ ซี ค่ะ เป็น เอฟ ซี ที่มีช่องเป็นของตัวเอง ก็เลยได้ทำได้พูดได้อธิบายเรื่อง อธิบายความรู้สึก คนที่เขาไม่มีช่องเขาก็อธิบายความรู้สึกไม่ได้ เขาก็ไปเขียนคอมเมนต์ใช่ไหมคะ อย่างดิฉันนี่ฟังฟังฟังมาเสร็จแล้ว ดิฉันก็ ก็มาพูดมาคุย มาระบาย <laughs> เข้าร้านน้ำนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็โรคก็กำเริบ กำเริบเยอะเลยค่ะ แล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะมาก น้ำหนักเกือบร้อยโลแล้วค่ะ เพราะว่ากินยานะคะ มันมียาตัวหนึ่งที่ทำให้อยากอาหาร คุณหมอบอกนะคะ เพราะว่าอ้วนแล้วก็ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกว่ามันจะมียาตัวหนึ่งที่กินแล้วให้เราอยากอาหาร ถึงว่าเรากินตลอดเวลาเหมือนปอบนะคะ คิดว่าตัวเองแค่เป็นปอบเปล่าวะ ปอบสิงบอกว่ากินตลอดเวลานะคะ ลุกมาฉี่กลางคืนตื่นตีหนึ่งตีสองก็กิน ต้องหยิบอะไรใส่ปาก คือคุณหมอบอกว่าเธอต้องคุมอาหารนะ คุมอาหารดีๆ เพราะว่าไม่งั้นจะอ้วน อ้วน อ้วนมากเลยอ่ะ อ้วนมากมายเลยอ่ะ ชีวิตของ sle เนี่ยนะคะ ก็พอรู้ก็ ก็พยายามจะคุม พยายามจะคุมแล้วค่ะ แต่ก็จะกินข้าวน้อยนะคะ เป็นคนที่กินข้าวนิดเดียวอ่ะ เป็นคนที่กินข้าวนิดเดียว แต่ว่ากินกับ กินข้าวนิดเดียวแต่ว่ากินของหวานเยอะ เช่นช่วงนี้มะม่วงกวน แม่กวนมะม่วงกวนนะเราก็ทำไม่ไหวแล้วบอกตรง แม่ทำนะคะแม่ก็แก่งกงกเงินเงินต้องทำนะสงสารแม่แต่เราก็ทำไม่ไหว ก็ช่วยแกะช่วยลอกช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ เราจะร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ คุยในร้านก็เลยคุยไม่ค่อยได้เสียงดังได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ มาต่อกันมาต่อกัน ก็ และตอนนี้ก็คือ จะเกิดอาการหน้ามืดวูบวูบ นี่ลูกเขาก็ไปเที่ยวกันนะคะเขาก็ไปเที่ยว ลูกได้ค่าปีก ลูกก็ได้เงินเดือนขึ้นเขาก็จะให้เงินแม่ แล้วก็จะพาแม่กับยายไปเที่ยวแต่ว่าเราไม่ไปนะคะเพราะว่าเราต้อง เขาก็ แค่อยู่นะคะ เราไม่ไปเรากลัวว่าเพราะว่า กลัวมากลับมาพบแพทย์ไม่ทันนะคะแพทย์กระดูก เขารักษากระดูกทับเส้นประสาทด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าวันกลับน่ะ กลับมาปุ๊บพรุ่งเช้าก็ต้องหมอกระดูกเลยเรากลัวเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นแล้วกลับไม่ทันเนี่ยหาหมอกระดูกก็จะไม่ได้หาก็จะไม่ได้กินยาแน่สามเดือนนัดทีหนึ่งเนี่ยยาวเราก็จะไม่ได้กินยายาวเลยใช่ไหมคะ เราก็จำเป็นต้องก็ไม่ไปปฏิเสธลูก ลูกเขาก็เขาเสียใจนะคะแต่ว่า เขาก็จะหาใครไปเป็นเพื่อนยาย นอนกับยาย เขาก็คง มีพิเศษพิเศษของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงอยากจะอยู่กันลำพังแล้วถ้าเกิด ถ้าเราไม่ไปขึ้นมาเนี่ยยายก็ จะต้องไปนอน ต้องไปนอนขวางคลอง เผา แต่เราก็กลัวกลับมาไม่ทันนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้อง ปฏิเสธ ไปพัทยานะคะเขาจะพาไปพัทยาเราไม่สบายอ่ะเราไม่อยาก เรานั่งไม่ได้ทั้งวันอ่ะเราเป็นคนที่ ตั้งแต่ป่วยนี่นะคะ อาบน้ำกินยานอนอาบน้ำกินยานอน ตื่นเย็นก็ล้างถ้วยล้างจานเก็บชาม เก็บจานล้าง แล้วก็ เอ่อทำกับข้าวไว้เช้า ไว้ให้แม่กินค่ะแต่ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เย็นนี้เดี๋ยวว่าจะไปตลาดนัดที่ แถวบ้านนะคะตลาดนี้ตลาดนัดใหญ่อยู่ เขาเรียกว่าตลาดนัดวัดสำโรง ก็เดี๋ยวก็จะไปไปซื้อ กับข้าวตุนไว้กินค่ะ แต่ว่า แม่เขาจะไม่อยู่สอง สองสามวัน ก็เราก็ คงไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย แต่ เท่านี้นะคะ เออ พูดถึงเรื่อง YouTube มั่งดีกว่า YouTube บ้านกกอกนะ YouTube บ้านกกอก ช่วงนี้เรื่องราวก็เรียบร้อยกันไปแล้ว ไปเรียบร้อยแล้ว ชีวิตคู่ก็จบกันได้ด้วยดี ก็ดีนะคะ ยินดีกับเขาด้วย ก็ขอให้อย่ามีอะไรมารบกวนซึ่งกันและกันเลยเนาะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง ทำอาชีพตัวเองไป ต่างคนต่างเลี้ยงชีวิตตัวเองไป ก็ ใครที่ เขาก็อยากจะ เลิกกันทั้งคู่เนาะ คนอื่นก็อย่าไปยุ่งเขาเลยนะคะ เขาจะแยกแบ่งสมบัติกันยังไงอะไรอะไร อย่าไปยุ่งเขาเลยค่ะ ยุ่งทำไมค่ะ ไม่มีคอนเทนต์ทำหรือไง ถึงต้องไปยุ่งกับเขา คนเขาก็ไม่อยากยุ่งเป็นคุณเลิกอะค่ะ มีเลิกกับภรรยา คุณอยากให้ใครเข้าไปยุ่งไหม เออ ถามตัวเอง เอาใจเขาใส่ใจเราดีกว่า ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำคลิปดิฉันก็จะน่าสดใสอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ มีมือถือโทรศัพท์อยู่ อยู่ในอเมซอน คนเยอะ ตำรวจเยอะ เป็นที่นั่งค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอพรพระค่ะให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข เดินทางไปไหนสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย